สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำการเปลี่ยน sc valve ของ Toyota Vigo นะครับ ไอ้ที่มีปัญหาคือ ตัวเนี้ยมันทำหน้าที่ควบคุมแรงดันน้ำมัน ปัญหาที่ผมเจอตอนนี้คือ เวลากดเร่งรอบสูงเพื่อแซง แล้วมันจะ ว่าวไปเลยครับ รอบตก นะฮะ เร่งไม่ขึ้นเลยนะฮะต้องตีซ้าย หลบ ถือว่าอันตรายมากนะฮะ ก็อาจจะเกิดจาก ตัว sc valve ตัวเนี้ยนะคุมแรงดันน้ำมันไม่ได้นะครับ ปัญหาเกิดจากการสึกหรอหรือความสกปรกของตัวมันเองนะทำให้การทำงานติดขัด ทีนี้ เท่าที่ มีข้อมูลมานะครับว่าตัวเนี้ยสามารถถอดล้างได้ แต่ การใช้งาน มันอาจจะใช้ได้อยู่เดือน2เดือน ปัญหาอาจจะเกิดขึ้นมาอีกนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนนะฮะตัวนี้เป็น วาล์ว kit suction control นะฮะ04226 0L010 นะครับ เดิมของผมเนี่ยมันเป็นตัวสั้น ลืมบอกไป Vigo ที่ผมใช้เป็น Vigo ปี 05 นะครับ ก็คือตัวแรกๆเลยนะฮะ ทีนี้ ตอนเนี้ย ผมเลยเปลี่ยนเป็นตัวยาว ซึ่งรหัสนี้นะครับ รหัสนี้จะเป็นรหัส ที่เป็นตัวยาวแล้วนะครับ ตัวนี้ผมซื้อเบิกศูนย์มานะจากโตโยต้า ราคา อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะฮะเกือบ 3,000 นะครับ รวมภาษีแล้วก็ 3,100 กว่าบาท ผมจำตัวเลขไม่ได้นะฮะเมื่อเดือนธันวาปี 2559 นี่เอง นะฮะเร็วๆนี่เองนะฮะทีนี้มาดูในกล่องมีอะไรนะฮะ ตัวนี้ผมแกะแพ็กเกจมันแล้วนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีตัว นี่คือตัวยาวนะฮะ รุ่นใหม่นะฮะตัวยาวนะครับ ในกล่องมันก็จะมี อะแดปเตอร์นะอะแดปเตอร์มาให้นะครับ มี O-ring นะ2ตัวนะฮะ แล้วก็จะมีน็อตตัวนี้เป็นน็อตสำหรับ ตัวยาวแล้วนะครับ แล้วก็มีไกด์นะฮะไกด์ตัวนี้ก็คือเป็น อะไรอะ เป็นตัวช่วยในการประกอบกับนะฮะซึ่งมันจะง่ายขึ้น ถ้าหากว่าเราไม่ใช้ไกด์เนี่ยการประกอบกับเนี่ยค่อนข้างลำบากมากนะครับ แล้วก็จะมียาง ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้กับอะไร เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ นะฮะ ทีนี้มาเปรียบเทียบให้ดูกับตัว sc valve ตัวเดิมนะฮะ ซึ่งมันเป็นตัวสั้น นะครับ ผมได้ทำการถอดออกมาแล้วนะครับ ถอดออกมาแล้วจากรถผมนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ ว่ามัน ต่างกัน ยังไงแค่ไหนนะครับ ตัวนี้คือตัวเดิมที่ติดรถมานะฮะ ที่ติดรถมาจะเห็นว่ามันเป็นตัวสั้นที่เขาเรียกว่าตัวสั้นนะครับ จะเห็นว่า สั้นสั้นนิดเดียวนะครับ ถ้าเทียบกับตัวที่เป็นตัวยาวตัวที่ผมจะเปลี่ยนเข้าไปใหม่ที่ผมซื้อมาใหม่เนี่ยนะครับจะเห็นว่าเห็นไหมเนี่ยนะครับ สั้นยาวต่างกันมากเลยนะฮะ ทีนี้ ตัวยาวเนี่ยนะครับ จะเห็นว่า นะ ความยาวต่างกันนะครับ ตรงคอเห็นชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นว่าเขาถึงต้องมีตัวไอ้ที่เป็นตัวอะแดปเตอร์ ตัวเนี้ยมาให้นะครับ ก็คือ เอามาเสริมเข้ากับตัว ยาวตัวใหม่นี่นะฮะ ลักษณะนี้ นะครับ ลักษณะนี้นะครับ นะ เมื่อใส่อะแดปเตอร์เข้าไปแล้วเนี่ยนะความยาวมันจะ เท่ากันเลย นะเท่ากันนะครับ จะเห็นว่าเป็นลักษณะนี้นะครับ วิธีประกอบนะครับ ทางเนี้ยเขามีไกด์มาให้ก็คือ ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้มันมี 2 ด้านนะครับ มีคอเล็กกับคอใหญ่ ถ้าใครคิดจะเปลี่ยนเองไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะใส่กลับด้าน เพราะว่าถ้ากลับด้านมันใส่ไม่ได้ นะใส่ไม่ได้ มันถูกคล้ายๆว่ามันถูกบังคับอยู่แล้วนะครับ ว่าต้องใส่ด้านนี้ นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะใส่ผิดนะครับ เพราะถ้าใส่ผิดแล้วรับรองไม่มีทางใส่ได้นะครับ O-ring นะ O-ring ก็จะที่เขาให้มาใหม่ก็จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ 2 ตัวก็คือตัวใหญ่ กับใหญ่กับเล็กนะฮะเห็นว่าใหญ่กับเล็กนะครับ ลักษณะนี้นะฮะ นะครับ ตัวนี้มันก็จะมีเล็กกับใหญ่เหมือนกันนะครับ ใหญ่ใส่ด้านนี้นะครับ ส่วน วงเล็กก็ใส่อีกด้านหนึ่งนะจะเป็นลักษณะนี้ นะลักษณะนี้ นะครับ นะครับ ทีนี้วิธีการประกอบเนี่ย วิธีการประกอบเข้ากับตัวรถนะครับมันจะมีปัญหานิดหนึ่ง เพื่อสะดวกนะครับ ผมมีตัวเนี้ยผมจำลองมาให้สมมุติว่า ตัวนี้ผมใช้กระดาษลูกฟูกนะอาจจะบ้านๆหน่อยนะครับ นะ ไกด์ที่เขาให้มานะฮะ2ตัวนะครับ ไกด์ที่เขาให้มา2ตัวก็คือตัวนี้นะครับ2ตัวนี้นะครับ ก็คือขันเข้ากับรูน็อตเดิม ที่เบ้าเดิมของตัวรถนะครับ มันจะเห็นว่ามันจะเป็นเกลียวสั้นๆอยู่เห็นไหมเกลียวน่าจะเป็น M6 มั้งฮะตัวนี้นะครับขันเข้าไปนะครับ มันจะได้ลักษณะนี้ก็คือไกด์นะครับเรียกว่าไกด์นะครับ ทีนี้ ขั้นตอนต่อมาคือใส่ตัว อะแดปเตอร์ ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ ก็คือใส่ O-ring เข้าไปนะครับ ใส่ O-ring เข้าไปนะครับแล้วก็ นะ ประมาณนี้นะครับผมทำคร่าวๆให้ดูนะครับ ก็คือใส่เข้าไปที่ ไกด์ตัวนี้นะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ลักษณะนี้นะครับ นะ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็2ก็คือ ตามด้วยตัว sc valve ตัวนี้นะครับ สวมลงไป นะ สวมลงไปฟึบ อ๋อโทษที ก็คือจริงๆแล้วมันตัวนี้มันต้องใส่ โอริงตัวนี้นะครับใส่โอริงตัวนี้ก่อนนะครับลักษณะนี้นะฮะ แล้วก็ sc valve สวมลงไปนะครับ ที่ไกด์ปึ๊บ จะเป็น มันจะออกมาในรูปลักษณะนี้ นะครับลักษณะนี้ ทีนี้เมื่อได้ตำแหน่งแล้วนะฮะ ก็คือถอด ไกด์ ตัวหนึ่งออกก่อนตัวแรกถอดตัวเดียวก่อนนะครับ นะแล้วก็เอา น็อตที่เขาให้มาตัวนี้นะซึ่งเป็นน็อต ยาวนะครับ ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นน็อตยาวนะฮะใส่เข้าไป ครับ ปึ๊บแล้วก็หมุนเข้าไปนะครับ พอตึงๆหน่อยนะฮะพอได้ตำแหน่งแล้วตึงนิดนึงนะครับก็ มาถอดไกด์ตัวที่2ออกนะครับ ทีนี้มันจะไม่หล่น เห็นไหมมันจะไม่หล่นนะครับ แล้วก็ใส่น็อตตัวที่2เข้าไปนะครับ แล้วก็ขันแน่น นะครับขันแน่น คือถ้าเราไม่ใส่ไกด์ตัวนี้นะครับ ปัญหาคือ เวลาเราประกอบเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะหล่น เพราะว่าในการประกอบที่ตัวรถจริง ๆ แล้วเนี่ย มุมมันจะอยู่ในแนวนี้นะครับ ในแนวนี้ นะ หล่นแน่นอนครับ ทีนี้พอหล่นเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไร มันจะมีปัญหาว่า O-ring ที่เราใส่เข้าไปแล้วข้างในเนี่ยนะครับ มันจะไม่ลงร่อง นะ มันจะไม่ลงร่อง นะฮะพอไม่ลงร่องปุ๊บเนี่ย เวลาเราขันน็อตตัวนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ย O-ring มันจะบี้ บี้หรือทำให้เสียรูปหรือขาดไปเลยนะฮะ ปัญหาคือ มีน้ำมันรั่วแน่นอนนะครับรั่วแน่นอนครับ ก็เป็นข้อมูลนะฮะสำหรับคนที่คิดจะเปลี่ยนเองนะโดยไม่ต้องไป เสียค่าแรงช่างนะครับ แต่ราคาตัวเนี้ยนะ ซื้อมาเปลี่ยนเองเนี่ยก็ รวมแวตแล้วนะ 3,100 กว่าบาทนะฮะผมซื้อเมื่อธันวา59 นี่เองนะครับ ขอบคุณครับ